องค์การบริหารส่วนตำบลเขวา อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม ขอนำเสนอโครงการสัตว์ปลอดโรค คนปลอดภัย จากโรคพิษสุนัขบ้า ตามพระปณิธาน ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี โดยมีรายละเอียดในการดำเนินโครงการดังนี้ ความเป็นมาของโครงการ ในการดำเนินงานที่ผ่านมา เกี่ยวกับการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าในพื้นที่ตำบลเขวา พบว่ามีปัญหาเกี่ยวกับการสำรวจข้อมูลสุนัขและแมวไม่ครอบคลุม การให้บริการฉีดวัคซีนของอาสาปศุสัตว์ ดำเนินการเสร็จไม่ทันในช่วงของการรณรงค์ฉีดวัคซีนประจำปี และพบสุนัขจรจัดที่มีเชื้อโรคพิษสุนัขบ้าเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ทางคณะผู้บริหาร ผู้นำท้องที่ และอาสาปศุสัตว์ จึงได้ประชุมเพื่อปรับปรุงรูปแบบการดำเนินงานโครงการ สัตว์ปลอดโรค คนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า ให้ครอบคลุมพื้นที่ทั้ง ห้าสิบสองจุดสี่ ตารางกิโลเมตร และสามารถดูแลสุนัขและแมวในพื้นที่ตำบลเขวา จำนวนกว่า สองพันแปดร้อยห้าสิบเก้า ตัว ครอบคลุมเจ้าของสัตว์ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ครัวเรือน และสถานที่ราชการ สถานที่สาธารณะ ศาสนสถาน จำนวนกว่า ยี่สิบสาม แห่งอย่างเท่าเทียม ปัจจุบันการดำเนินกิจกรรมตามโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า ในพื้นที่ตำบลเขวา ได้สร้างภาคีเครือข่ายการทำงาน ระหว่างองค์การบริหารส่วนตำบลเขวา สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดมหาสารคาม สำนักงานปศุสัตว์อำเภอเมืองมหาสารคาม อาสาปศุสัตว์ในพื้นที่ตำบลเขวา แผนกวิชาสัตวศาสตร์ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีมหาสารคาม อาสาสมัครสาธารณสุข โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล และเจ้าหน้าที่จากองค์การบริหารส่วนตำบลเขวา ในการทำกิจกรรมดังนี้ การสำรวจข้อมูลสุนัขและแมว การให้บริการฉีดวัคซีน การควบคุมจำนวนประชากรสัตว์ การสร้างพื้นที่ปลอดโรคพิษสุนัขบ้าของตำบลเขวา การสร้างความรู้ความตระหนักของประชาชนและเยาวชน วิธีการกลยุทธ์ในการดำเนินการ ในการดำเนินโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า ได้สร้างการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน โดยการสร้างเครือข่ายระดมทรัพยากรของแต่ละหน่วยงานในพื้นที่มาสนับสนุนดังนี้ สร้างเครือข่ายการสำรวจ บันทึกข้อมูลสัตว์ โดยใช้ระบบฐานข้อมูลแผนที่ภาษี มาระบุพิกัดถิ่นอาศัยประจำของสัตว์ สร้างเครือข่ายการฉีดวัคซีน เพื่อให้ทันช่วงเวลาของการรณรงค์ฉีดวัคซีน สร้างเครือข่ายการควบคุมประชากรสัตว์ โดยการทำหมันให้กับสุนัขและแมว การสร้างพื้นที่ปลอดโรคพิษสุนัขบ้าของตำบลเขวา การสร้างเครือข่ายทางวิชาการและการประชาสัมพันธ์ในรูปแบบต่างๆ การดำเนินการและการนำไปปฏิบัติ เครือข่ายการสำรวจ บันทึกข้อมูลสัตว์ โดยอาสาปศุสัตว์ และอาสาสมัครสาธารณสุข สำรวจข้อมูลสัตว์เลี้ยง การบันทึกข้อมูลในระบบฐานข้อมูลของกรมปศุสัตว์ โดยเจ้าหน้าที่จากองค์การบริหารส่วนตำบลเขวา สนับสนุนฐานข้อมูลและ คิว อาร์ Code โดยสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดมหาสารคาม เครือข่ายการฉีดวัคซีน การจัดหาวัคซีน และอำนวยความสะดวกในการทำงาน โดยองค์การบริหารส่วนตำบลเขวา การลงพื้นที่ฉีดวัคซีน โดยอาสาปศุสัตว์จาก ยี่สิบสี่ หมู่บ้าน และนักศึกษาทุกชั้นปีของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีมหาสารคาม ซึ่งการลงพื้นที่ดังกล่าวของนักศึกษา นับเป็นอีกหลักสูตรของการเรียนการสอนที่นักศึกษาจะต้องผ่านกิจกรรมดังกล่าว เครือข่ายการควบคุมประชากรสัตว์โดยการทำหมัน ได้แก่ทีมสัตวแพทย์ของสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดมหาสารคาม สำนักงานปศุสัตว์อำเภอเมืองมหาสารคาม คณะสัตวแพทย์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม และแผนกวิชาสัตวศาสตร์ จากวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีมหาสารคาม โดยในแต่ละครั้งที่คลินิกเคลื่อนที่ออกให้บริการทำหมันสัตว์ จะเปิดโอกาสให้ประชาชน นักเรียนและนักศึกษา เข้ามาเรียนรู้ขั้นตอนการทำงานของทีมสัตวแพทย์ เพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับเจ้าของสัตว์ เครือข่ายทางวิชาการและการประชาสัมพันธ์ ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดมหาสารคาม ในการเผยแพร่กิจกรรมต่างๆ ส่วนกลุ่มเยาวชนมีส่วนร่วมในการคิดรูปแบบการรณรงค์ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ สำหรับด้านวิชาการ ทางสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดมหาสารคาม สำนักงานปศุสัตว์อำเภอเมืองมหาสารคาม และแผนกวิชาสัตวศาสตร์ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีมหาสารคาม ให้การสนับสนุนและให้คำปรึกษาตลอดการทำงาน ความโดดเด่นของนวัตกรรม โครงการดังกล่าวเป็นการพัฒนาระบบภาคีเครือข่ายการทำงาน ที่ทุกภาคีเครือข่ายเป็นเจ้าของกิจกรรม ที่ไม่ใช่การให้บริการขององค์การบริหารส่วนตำบลเขวา ที่เป็นผู้ให้บริการแก่ประชาชนเพียงฝ่ายเดียว ทั้งนี้เพื่อต้องการให้เกิดการทำงานที่มีความยั่งยืน ที่จะทำให้พื้นที่ตำบลเขวาเป็นพื้นที่สัตว์ปลอดโรค คนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า มีกิจกรรมที่ดำเนินการอย่างต่อเนื่องและครอบคลุมวงจรของการเกิดโรคระบาด ประโยชน์ที่ประชาชนได้รับ ประชาชนตำบลขวาวมีความปลอดภัย ห่างไกลจากโรคพิษสุนัขบ้า สามารถลดภาระค่าใช้จ่าย และควบคุมจำนวนประชากรสุนัขและแมวในพื้นที่ได้เป็นอย่างดี สุนัขและแมวได้รับการฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้าอย่างครอบคลุม ทำให้พื้นที่ตำบลขวาวเป็นพื้นที่สัตว์ปลอดโรค คนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า ไม่พบการป่วยและการเสียชีวิตจากโรคพิษสุนัขบ้า ความยั่งยืนของการดำเนินการและบทเรียนที่ได้รับ ความยั่งยืนของเครือข่ายในการทำงานในพื้นที่ เป็นการร่วมกันสร้างผลงาน โดยแต่ละหน่วยงานที่มาร่วมเป็นเครือข่าย ต่างมีความต้องการพื้นที่ในการทำงาน เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชน ส่วนองค์การบริหารส่วนตำบลขวาวที่เป็นเจ้าของพื้นที่ แต่มีข้อจำกัดด้านจำนวนบุคลากร คอยอำนวยความสะดวกในการจัดการงบประมาณ วัสดุและอุปกรณ์ แนวทางในการเผยแพร่นวัตกรรมของโครงการ องค์การบริหารส่วนตำบลขวาวได้มีการนำเสนอผลงาน เพื่อร่วมประกวดรางวัล Thailand Rabbit Award สองพันยี่สิบ โดยได้รับรางวัลรองชนะเลิศระดับองค์การบริหารส่วนตำบลของเขตปศุสัตว์เขตสี่ และได้รับรางวัลชนะเลิศระดับจังหวัด ตามโครงการส่งเสริมสนับสนุน การดำเนินงานป้องกันและควบคุมโรคพิษสุนัขบ้า ในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อีกทั้งยังมีการถ่ายทอดประสบการณ์ การดำเนินงานโครงการให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นในจังหวัดมหาสารคาม ด้วยความมุ่งมั่น ทุ่มเท ของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ตำบลขวาวในทุกวันนี้ จึงเป็นพื้นที่ สัตว์ปลอดโรค คนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน